อ่ะ นี่คนเลย คนมาแล้วเนี่ย แม่หนูไปไหน แม่หนูไปไหนกัน หืม ตายแล้วคนมาคนมา คนมามืดตึ๊บเลย เอ้าอย่าแย่งกัน นายนวลมาอีกแล้ว ดีๆ อย่าแย่ง ไอ้แดงน้อยอะมันแย่งน้องหมดนั่นน่ะ แดงน้อยมันแย่งน้องหมดแล้ว นวลมาเรียกไอ้กินมาป่ะไอ้กินอยู่ไหม เรียกกินมากินข้าวป่ะ แต่แดงน้อยอะข้าวไม่กินหรอกเลือกกินกลับหมดเลยน่ะ ห่วงน้องอีก ห่วงน้องทำไมอ่ะ อย่าทิ้งเดี๋ยวรถมา รถมันมา ดูแดงน้อย เลือก แล้วก็ห่วงน้อง น้องจะกินก็ฮือใส่ เอา เอา เกาเข้า เอา เข้า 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 เอา เข้า เข้า เอา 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 รถมา รถมา เดี๋ยวหาไอ้กินดีกว่า ไหนกินล่ะ แล้วดูฝนดิ มาถึงไหม กินให้หมดลูกแดง มันห่วงแล้วมันไม่กินแล้ว มันเลือกกินไก่หมดเกลี้ยงเลยเนี่ย นิสัยไม่ดีเลยแดงน้อย ห่วงน้องเนาะนวลเนาะ แดงน้อยมันห่วงน้องจังเลย เกาเข้า เอาเกาเข้า มีแต่คนเกา เห่าเข้าทำไม